สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกๆคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็กลับมาพบกับคุณ Kruchaya นิตในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ รหัสวิชาวแหวนหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนรู้กันต่อเนื่องนะคะ จากที่พวกเราได้ทำความรู้จักนะคะกับน้ำและก็การเปลี่ยนแปลงของน้ำนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะหยุดไปเมื่อปีใหม่นะคะ คุณครูได้ให้พวกเรานะคะ อ่านแล้วก็ทำตารางไว้เพื่อบันทึกการทดลองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องวัฏจักรน้ำนะคะ งั้นเราไปดูกันเลยนะคะว่า การทดลองที่คุณครูจะพาพวกเราทำนั้นทำแบบไหนนะคะ วัฏจักรน้ำเป็นอย่างไรนะคะสำหรับจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้แบบจำลอง เพื่ออธิบายลักษณะและการเกิดวัฏจักรน้ำได้นะคะ โดยมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้นะคะ หนึ่ง ปากกาเคมี สอง กระดาษบูฟ สาม นกหวีด สี่ ลูกเต๋าและแหล่งที่อยู่ของน้ำนะคะ ซึ่งถ้าปกตินะคะ ถ้าเราได้เรียนในห้องเรียนนะคะ หรือว่าเรียกว่าในการเรียนออนไซต์นะคะ คุณครูจะได้ให้พวกเราทำกิจกรรมนี้ในห้องเรียนนะคะ ซึ่งสนุกมากนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนเปรียบเสมือนเราเล่นเกมนะคะ เราเล่นเกมวัฏจักรน้ำนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ในวันนี้นะคะ ถึงเราจะไม่ได้อยู่ในห้องเรียนไม่ได้เรียนออนไซต์นะคะ คุณครูก็จะนำผลการทดลองนะคะ มาให้พวกเราได้รู้จักกันนะคะ เรามาดูว่าวิธีการเล่นเกมวัฏจักรน้ำเป็นยังไงนะคะ ในการเล่นเกมวัฏจักรน้ำนั้นนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยครูจะสมมุติให้นักเรียนแต่ละคนนะคะ เป็นอนุภาคของน้ำนะคะ แต่ละอนุภาค จากนั้นก็จะให้แต่ละคนเข้าไปอยู่ในแหล่งที่อยู่ของน้ำแต่ละแหล่ง ซึ่งมีทั้งหมด เก้า แหล่งก็ได้แก่ หนึ่ง สัตว์ สอง เมฆ สาม ธารน้ำแข็ง สี่ น้ำใต้ดิน ห้า ทะเลสาบ หก มหาสมุทร เจ็ด พืช แปด น้ำ และก็เก้า ดินนะคะ ซึ่งถ้าเราได้เล่นอยู่ในห้องนะคะ คุณครูจะเป็นผู้กำหนดให้นักเรียนนะคะ ยืนหรือว่าอยู่แต่ละจุดตามตำแหน่งต่างๆนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนก็จะสามารถวนแต่ละจุดไปได้เรื่อยๆนะคะ โดยทำยังไง คุณครูจะให้สัญญาณเริ่มเล่นเกมนะคะ รอบที่หนึ่งนะคะ คุณครูเป่านกหวีดปี๊ดนะคะ เมื่อนักเรียนได้ยินเสียงสัญญาณ ก็ให้นักเรียนบันทึกแหล่งที่อยู่ของน้ำที่ตนเองยืนอยู่นั่นแหละ ลงในตารางช่องหมายเลขหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ทอดลูกเต๋าหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเห็นว่าแหล่งที่อยู่นะคะของน้ำที่เราได้จากการทอดครั้งหนึ่งครั้งนั้นเป็นอะไรนะคะ ให้เราอ่านคำสั่งในหน้าลูกเต๋าที่หงายขึ้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาหน้าลูกเต๋าให้เราดูนะคะอ่ะจากนั้นก็บันทึกชื่อแหล่งน้ำที่ต้องเดินทางไป แล้วก็บอกเหตุผลของการเปลี่ยนแปลงแหล่งที่อยู่ของน้ำลงในตาราง เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณนกหวีดครั้งที่สองนะคะ ครั้งที่สองอ่าให้แต่ละคนรีบปฏิบัติตามคำสั่งนะคะ แล้วก็ยังไปแหล่งที่อยู่น้ำอื่นต่อไปนะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะพบคำสั่งให้อยู่ที่เดิมนะคะ ก็ให้ทำเช่นนี้ต่อไปจนครบเก้ารอบนะคะ ข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนกลับเข้าไปอยู่กลุ่มแหล่งที่อยู่ของน้ำเริ่มต้นก่อนเล่นเกมนะคะ แล้วก็ร่วมกันเขียนเส้นทางการเดินทางของอนุภาพของน้ำไปตามแหล่งต่างๆนะคะ ของแต่ละคนลงในกระดาษวูฟ กระดาษวูฟก็คือกระดาษแผ่นใหญ่ๆที่เวลาเราทำกิจกรรมเป็นกลุ่มใช่ไหมคะ คุณครูก็จะมีกระดาษวูฟให้พวกเราทำ แต่ในครั้งนี้ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนก็มาบันทึกนะคะ การเล่นเกมวัฏจักรน้ำกันนะคะ จากนั้นก็คือให้นักเรียนสามารถอภิปรายแล้วก็บอกได้ว่าเส้นทางการเดินทางของอนุภาคน้ำนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เหมือนคนอื่นไหม หรือว่าเหมือนเพื่อนๆเล่นไหมนะคะ ทีนี้ก็ร่วมกันอ่านใบความรู้เรื่องวัฏจักรน้ำแล้วก็อภิปรายลักษณะการเกิดของวัฏจักรน้ำ ซึ่งคุณครูจะได้ให้พวกเราทำต่อนะคะ จากการที่เราเล่นเกมในวันนี้ งั้นเราไปเริ่มเราไปต่อเนื่องกันเลยนะคะอ่ะอันนี้คือตัวอย่างนะคะที่คุณครูทำลูกเต๋านะคะทำลูกเต๋าแหล่งที่อยู่ของน้ำแต่ละแหล่งมาให้พวกเราได้ปกติเราจะได้เล่นอยู่ในห้องเรียนนะคะ ซึ่งคุณครูก็จะกำหนดให้อาจจะกำหนดให้ว่าจุดเริ่มต้นของครูเป็นเมฆอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเมฆคำสั่งก็คือเราก็จะบอกได้ว่าเมฆเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงยังไง ก็คือเมฆก็คือการละอองน้ำการที่ละอองน้ำรวมตัวกัน แล้วก็ตกลงสู่มหาสมุทรจากนั้นก็ไปมหาสมุทรนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าคุณครูได้ก้อนเมฆคุณครูบันทึกเสร็จแล้วคุณครูก็จะทอดลูกเต๋าอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะพลิกนะคะว่าคุณครูไปที่ไหนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างลักษณะการเล่นเกมวัฏจักรน้ำนะคะ ก็คือลูกเต๋าสีด้านนะคะ จะมีที่แหล่งที่อยู่ของน้ำงั้นคุณครูจะเป็นคนเล่นนะคะ แล้วก็บันทึกผลเพื่อนักเรียนไปด้วยเลยดีกว่านะคะอ่ะมาดูนะคะ จากการที่เราเล่นเกมนะคะ ในการเล่นเกมเราก็จะต้องได้ความรู้ไปด้วยนะคะ เราก็ต้องบันทึกลงในใบงานวัฏจักรน้ำนะคะ โดยบันทึกผลการทำกิจกรรมผลการเล่นเกมนะคะ ซึ่งจะเป็นตารางการเปลี่ยนแปลงแหล่งที่อยู่ของน้ำนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับการทำกิจกรรมของนักเรียนใช่ไหมคะว่าแต่ละคนอาจจะได้แหล่งที่อยู่เริ่มต้นไม่เหมือนกันนะคะงั้นแต่ว่าตอนนี้ก็คือคุณครูเล่นก่อน แล้วก็เอาผลการทดลองหรือว่าผลการทำกิจกรรมมาฝากนักเรียนนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ คุณครูนะคะ แหล่งที่อยู่เริ่มต้นของคุณครูก็คือแม่น้ำนะคะอ่าทีนี้คุณครูก็เลยทอดลูกเต๋าหนึ่งครั้งนะคะ คุณครูทอดลูกเต๋าหนึ่งครั้งก็ได้แหล่งที่อยู่ของน้ำที่เป็นเมฆค่ะ อ่าคุณครูได้ที่เป็นก้อนเมฆเหตุผลการเปลี่ยนแปลงแหล่งที่อยู่จากแม่น้ำไปก้อนเมฆนะคะเป็นยังไงก็คือการที่อนุภาคน้ำในแม่น้ำระเหยเป็นไอแล้วก็ควบแน่นเป็นละอองน้ำจับตัวกันเป็นก้อนเมฆนั่นเองนะคะอ่านักเรียนพอจะเข้าใจหรือยังคะว่านี่คือการเล่นเกมนะคะการเปลี่ยนแหล่งที่อยู่ของน้ำอ่าซ้ำอีกรอบนึงนะคะเดิมทีคุณครูอยู่ที่แหล่งน้ำนี้ใช่ไหมคะคุณครูทอดลูกเต๋าหนึ่งครั้งปรากฏว่าลูกเต๋าของคุณครูไปขึ้นที่หน้าก้อนเมฆนะคะก็คือเปลี่ยนจากแม่น้ำไปตรงก้อนเมฆทำไมแม่น้ำมันไปอยู่ก้อนเมฆได้นะคะก็คือการที่อนุภาคน้ำในแม่น้ำระเหยเป็นไอแล้วก็ควบแน่นเป็นละอองน้ำแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนเมฆนั่นเอง เป็นยังไงคะง่ายไหมอ่ะงั้นเราไปดูการทอดลูกเต๋านะคะทอดลูกเต๋าวัฏจักรน้ำครั้งที่สองของคุณครูนะคะแหล่งที่อยู่เดิมของคุณครูเมื่อสักครู่นี้ก็คือก้อนเมฆใช่ไหมคะคุณครูก็เลยทอดลูกเต๋าอีกครั้งหนึ่งนะคะปรากฏว่าลูกเต๋าของครูนะคะขึ้นเป็นหน้าธารน้ำแข็งเอ๊ะแหล่งที่อยู่ของน้ำจากก้อนเมฆมันเปลี่ยนไปอยู่ตรงธารน้ำแข็งได้ยังไงอ่าเปลี่ยนไปอยู่ที่ธารน้ำแข็งได้ก็เนื่องจากไอน้ำในอากาศเปลี่ยนเป็นผลึกน้ำแข็งจากนั้นก็รวมตัวกันจนมีน้ำหนักมากขึ้นตกลงมาเป็นหิมะนะคะสะสมตัวกันเป็นธารน้ำแข็งนั่นเอง เข้าใจหรือยังไม่ยากใช่ไหมคะแล้วครูก็ทอดลูกเต๋าไปจากธารน้ำแข็งนะคะครั้งที่สามนะคะจากแหล่งที่อยู่ที่เป็นธารน้ำแข็งทอดอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าอ้าว ขึ้นมาที่หน้าธารน้ำแข็งเหมือนเดิม เหตุผลของการที่ ธารน้ำแข็งยังอยู่ที่ธารน้ำแข็งเหมือนเดิมก็เพราะว่าตอนนี้ธารน้ำแข็งก็ยังเป็น ยังแข็งตัวอยู่กับที่นั่นเองค่ะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนนะคะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหน คุณครูก็ทอดใหม่ ทอดลูกเต๋าครั้งที่สี่นะคะโดยแหล่งที่อยู่เดิมเป็นธารน้ำแข็งอะทอดอีกครั้งหนึ่งมาดูซิว่าคุณครูทอดครั้งนี้ แหล่งที่อยู่ของน้ำจะขึ้นมาเป็นอะไร อ่าเป็นน้ำใต้ดิน เอ๊ะธารน้ำแข็งเปลี่ยนไปเป็นน้ำใต้ดินได้ยังไงหรือได้อย่างไรนะคะเหตุผลที่นะธารน้ำแข็งเปลี่ยนไปเป็นน้ำใต้ดินก็คือธารน้ำแข็งหลอมเหลวนะคะแล้วก็ไหลซึมลงสู่ใต้ดินนั่นเอง อ่า ทอดครั้งที่ห้าค่ะจากธารน้ำแข็งนะคะคุณครูก็ทอดจากธารน้ำแข็งใหม่ทอดจากธารน้ำแข็ง แหล่งน้ำที่คุณครูทอดจากธารน้ำแข็งได้นะคะปรากฏว่าเปลี่ยนไปอยู่ที่แม่น้ำ เอ๊ะ เปลี่ยนไปอยู่ที่แม่น้ำจากธารน้ำแข็งไปอยู่ที่แม่น้ำได้ยังไงคะ ก็เพราะว่าน้ำแข็งเปลี่ยนสถานะเป็นน้ำแล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำนั่นเอง เอาใหม่ครั้งที่หกค่ะคุณครูเริ่มทอยนะคะจากแม่น้ำนะคะจากแหล่งที่อยู่เดิมก็คือแม่น้ำปรากฏว่าคุณครูทอยได้เป็น แหล่งใหม่ก็คือสัตว์เอ๊ะ จากแม่น้ำไปอยู่ที่สัตว์ได้ยังไงอะ สัตว์ไม่ใช่แหล่งที่อยู่ของน้ำนี่นา ใช่ไหม อ่าสัตว์ก็เป็นแหล่งที่อยู่ของน้ำนะคะ ทำไมน้ำจากแม่น้ำจึงไปอยู่ในสัตว์คะ ก็เพราะว่าสัตว์ดื่มน้ำจากแม่น้ำนั่นเองไงคะ เออ ก็ใช่เนาะ งั้นเราก็ไปทอดลูกเต๋าครั้งที่เจ็ดกัน แหล่งที่อยู่เดิมนะคะ ก็คือสัตว์นะคะ คุณครูสัตว์ดื่มน้ำจากแม่น้ำแล้วนะคะ สัตว์ก็มีน้ำอยู่ในร่างกาย ดังนั้นคุณครูก็ทอดลูกเต๋าอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่า นาอาแหล่งที่อยู่ของน้ำที่อยู่ที่สัตว์เปลี่ยนไปอยู่ที่ก้อนเมฆหรือเปลี่ยนไปอยู่ที่เมฆนะคะ อ้าวทำไมน้ำจากสัตว์ไปอยู่ที่ก้อนเมฆได้ล่ะ เหตุผลก็คือสัตว์หายใจออกนะคะทำให้ไอน้ำระเหยออกจากร่างกายไปยังก้อนเมฆนั่นเอง หรือไปยังเมฆนั่นเองนะคะอ่างั้นก็ไปทอดต่อครั้งที่แปดนะคะ จากก้อนเมฆใช่ไหมคะ เมื่อกี้สัตว์ไปก้อนเมฆหรือไปเมฆแล้ว ทีนี้คุณครูก็จะทอดจากแหล่งที่อยู่เดิมของน้ำก็คืออยู่ที่ก้อนเมฆหรืออยู่ที่เมฆนะคะ ทอดไปอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าได้แหล่งที่อยู่น้ำใหม่คือมหาสมุทรค่ะ เหตุผลที่น้ำเปลี่ยนจากเมฆไปอยู่ที่มหาสมุทรก็เพราะว่า อ่าละอองละอองน้ำในเมฆนะคะ ควบแน่นเป็นฝน แล้วก็ตกลงมาสู่มหาสมุทรนั่นเองนะคะ อ่าทอดครั้งที่เก้าครั้งสุดท้ายนะคะ จากมหาสมุทรนะคะ คุณครูก็ทอดลูกเต๋าได้แหล่งที่อยู่ใหม่ของน้ำเป็น เอ้า มหาสมุทรเช่นเดิม ทำไมล่ะคะ ก็เพราะว่า น้ำยังคงอยู่ในมหาสมุทรไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนั่นเอง คุณครูทอดลูกเต๋าครบเก้าครั้งแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ บันทึกการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ของน้ำนะคะ ตามคุณครูนะคะ แล้วชั่วโมงหน้าคุณครูจะมาพานักเรียนตอบคำถามนะคะ ซึ่งคุณครูเชื่อว่ายังมีนักเรียนหลายคนที่ยังสงสัยหรือว่ายังไม่เข้าใจ แต่คุณนักเรียนหลายคนก็อาจจะเข้าใจแล้วนะคะ ไว้ชั่วโมงหน้าเราจะมาตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแหล่งที่อยู่ของน้ำนะคะ เปลี่ยนได้ยังไงนะคะ แล้วก็เกิดจากอะไรเหตุผลคืออะไร ไว้เรามาเจอกันชั่วโมงหน้า สำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ